สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านคุณพระเจ้านะคะ ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปค่ะ
1 โครินธ์บทที่3ข้อ21เพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยกมนุษย์ขึ้นอวด เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย โรมบทที่6ข้อ3ถึงข้อ4ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราผู้ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้ว เราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกัน ลูกาบทที่12ข้อ32ฝูงแกะเล็กน้อยเอ๋ยอย่ากลัวเลย เพราะว่าพระบิดาของพวกท่านชอบพระทัยจะประทานแผ่นดินนั้นให้แก่ท่าน ฮีบรูบทที่11ข้อ6แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ โรมบทที่8ข้อ32พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงพระบุตรของพระองค์เอง แต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคน ถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ สดุดี84ข้อ11เพราะพระยาเวห์พระเจ้าเป็นดวงตะวันและเป็นโล่ พระยาเวห์ประทานความโปรดปราน และเกียรติ พระองค์ไม่ได้ทรงหวงสิ่งดีอันใดไว้จากบรรดาผู้ดำเนินในความซื่อสัตย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าทำให้มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจมากขึ้นนะคะ ใน1โครินธ์บทที่3ข้อ21ก็บอกเราชัดเจนนะคะ ว่าเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครยกมนุษย์ขึ้นอวด เพราะว่าทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย พระเจ้ากำลังชี้ประเด็น บ่งชี้ให้เราทราบว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างโลกไม่ได้เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ แต่พระเจ้าเป็นผู้ประทานแม้แต่ชีวิตของเราพระเจ้าก็ประทานนะคะ ประทานลมหายใจ ประทานอากาศออกซิเจน ธรรมชาติ ทุกสิ่ง ถ้าเราไปอ่านที่ปฐมกาลนะคะ เราก็จะทราบว่าโลกใบนี้ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ แต่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงสร้างสิ่งสารพัดในโลกใบนี้ และพระองค์ก็ทรงรักเรา รักมนุษย์มากที่สุด เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาป พระเยซูก็ถูกส่งเข้ามา เพื่อที่จะมาตายไถ่บาปมนุษย์ในโรมบทที่6ข้อที่3ถึง4ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าเราผู้ที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระเยซูคริสต์ก็ได้รับบัพติศมานั้นเข้าในการตายของพระองค์ ฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้ว โดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้น เพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้วเราก็จะได้ดำเนินชีวิตใหม่เหมือนกันกับพระองค์ นี่เป็นสิ่งที่สุดยอดนะคะ เมื่อพระเยซูเสด็จเข้ามามีพระพรมหาศาลในการมาของพระองค์มีพระพรอันยิ่งใหญ่ผ่านองค์พระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์ไม่ได้มาแบบธรรมดาแต่มาช่วยมนุษย์ให้รอดเพราะฉะนั้นชื่อของพระองค์จึงมีความหมายพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนะคะถ้าใครก็แล้วแต่นะคะที่เราเปิดใจต่อองค์พระเยซูคริสต์เต็มร้อยเต็มใจเต็มที่เราก็จะได้รับสิทธินั้นพระองค์ไม่ได้มาเยี่ยมโลกใบนี้เฉยๆแต่พระองค์มากระทำบางสิ่งบางอย่างนำพระพรนั้นยิ่งใหญ่มาสู่มวลมนุษย์สิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดรู้ไหมการยกบาปการมีสุขภาพดีและครอบครองบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับเราถ้าเรามีทุกสิ่งแต่เราไม่มีสุขภาพที่ดีก็ไม่มีความสุขจริงไหมเพราะฉะนั้นการที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราไม่ได้เพียงมีสิทธิ์ในการไปสวรรค์นั่นสุดยอดมากการได้ไปสวรรค์เนี่ยใครๆเขาก็ตามหาสวรรค์ใครๆเขาก็ต้องการที่จะไปสวรรค์ บางคนทุ่มทุนมหาศาลบางลัทธิบางความเชื่อนะคะคุณต้องจ่ายเงินร้อยล้านร้อยล้านพันล้านถึงจะเข้าสวรรค์ก็บอกอย่างนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราต้องรู้จักเจ้าของสวรรค์เราถึงจะไปสวรรค์ได้ถ้าเราไม่รู้จักเจ้าของสวรรค์เราไปไม่ถูกเราไม่มีใครรับประกันการที่เราจะไปสวรรค์สวรรค์มีเจ้าของ เราต้องรู้จักเจ้าของสิคะถ้าเราไม่รู้จักเจ้าของ พระเจ้าเป็นเจ้าของสวรรค์เราก็ไม่มีสิทธิ์เข้าพระองค์สามารถที่จะปฏิเสธคุณได้เพราะเราไม่รู้จักกับพระองค์และพระองค์ก็ไม่ได้รู้จักเราเราต้องรู้จักกับพระเยซูตั้งแต่อยู่ในโลกใบนี้เพราะฉะนั้นนะคะพิเศษมากนะคะการที่เราได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์นะฮะ โอ้โหนะฮะพระพรของพระเยซูคริสต์และทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้สำเร็จเพื่อเราพระองค์ยอมตายเพื่อเราเพื่อให้เรามีชีวิตพระองค์ถูกฝังก็เพื่อเราและพระเจ้าจะทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายและได้ทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์โรมบทที่6ข้อ3ถึงข้อ4ตอนนี้พระองค์นั่งอยู่ในสวรรคสถาน ในสถานที่แห่งฤทธิเดชฤทธิอำนาจเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เราก็จะมีส่วนร่วมในที่นั่งนั้นในสถานที่ที่มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจคงจะไม่มีที่ใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับสวรรค์และถ้าเราเชื่อในพระองค์ล่ะเราเป็นลูกของพระองค์ พ่อเราอยู่ไหนพระเจ้าเราอยู่ที่ไหนเราก็จะได้ไปอยู่ที่ตรงนั้นพระองค์มีพระสัญญาด้วยในยอห์นบทที่14ข้อที่1ที่2พระองค์ไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับเราถ้าไม่มีพระองค์ก็บอกแล้วอันนี้มีเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะมนุษย์ต้องตาย คุณจะอวดอะไรล่ะสักวันหนึ่งคุณจะตาย อวดความมั่งคั่งอวดว่าเรามีเงินเยอะอวดว่าเราสวยว่าเราหล่อมันมีที่ <laughs> มันมีที่ต้องจบลงมันมีที่ที่หนึ่งที่เราจะอวดมนุษย์ไม่ได้เลยก็คือที่ที่สวรรค์และในโลกนี้ก็อย่าไปอวดเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกให้เราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีเท่ากับสวรรค์ไม่มีอะไรดีเท่ากับการที่เราได้พบพระเจ้าการที่เราได้รู้จักกับพระเจ้ามันเป็นเรื่องที่มีฤทธิ์เดชทำให้มีฤทธิ์อำนาจมากขึ้นปกติมนุษย์พระเจ้าก็อวยพรให้สร้างให้ปกครองใช่ไหม แต่เราไปดูในปฐมกาลให้ครอบครองฝูงสัตว์สิงสาราสัตว์ครอบครองโลกใบนี้พระเจ้าให้มนุษย์ปกครองในโลกใบนี้มนุษย์ก็ฉลาดนะสามารถที่จะจับสิงสาราสัตว์ <laughs> จับเสือไปเข้ากรงก็ได้ช้างตัวใหญ่ๆก็ยังบังคับช้างได้เลี้ยงช้างก็ได้ เพราะว่าเป็นคำอวยพรของพระเจ้าไงคะพระเจ้าอวยพรให้มนุษย์เป็นผู้ครอบครองนะคะมนุษย์จึงมีสิทธิอำนาจจึงฉลาดกว่าทุกสิ่ง เพราะนั้นขอบคุณพระเจ้าที่เราพบพระเจ้า เรากลับมาคืนดีกับพระเจ้า และพระเจ้าจะให้สิทธิ์เราในการที่จะครอบครองร่วมกับพระองค์ เมื่อมนุษย์หลงหายหลงเจิ่นที่สวนเอเดนนั้นพระเจ้าก็ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาเพื่อที่จะมาไถ่โลกใบนี้คืนจากอำนาจของศัตรูใครที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เราก็จะได้รับสิทธินั้น และเราก็จะได้รับพระพรเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ความหมายของตำแหน่งของเราในพระองค์ก็คือการที่เราใช้พระนามของพระองค์เรามีพระนามของพระองค์และเราดำเนินชีวิตในพระนามของพระองค์พระนามของพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเหมือนกับที่พระองค์มีในฐานะบุคคล พระนามของพระองค์เป็นตัวแทนของทุกสิ่งที่พระองค์เป็นนะคริสเตียนที่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ก็คือคริสเตียนที่ไม่ได้รู้หรือไม่ได้เชื่อหรือไม่ได้เปิดใจในเรื่องการที่พระเยซูมีสิทธิอำนาจมีฤทธิเดชเพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์มีสิทธิอำนาจเหนือมารพระองค์เป็นเจ้าของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นใครจะอวดอะไรก็ขอให้อวดองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่าไปอวดร่ำอวดรวยอวดหลายสิ่งหลายอย่างในโลกใบนี้เพราะว่าทุกสิ่งก็มาจากพระเจ้าทุกสิ่งก็เป็นของพระเจ้าแม้แต่การที่เราเชื่อพระเจ้าเรามีของประทานต่างๆเราก็อวดไม่ได้ว่าเราเป็นคนดีกว่าใครเพราะว่าทุกของประทานนั้นมันขึ้นอยู่กับที่เราเปิดใจแล้วก็แสวงหา และเมื่อเราค้นเจอตัวตนหรือว่าค้นพบของประทานที่พระเจ้าให้กับเราเราก็แค่พัฒนาแล้วก็เอามาใช้เราก็ใช้อย่างเต็มที่เพราะเราสำนึกในพระคุณความรักของพระเจ้าเราจึงรับใช้เราจึงใช้ของประทานเราจึงปลดปล่อยผู้คนด้วยของประทานด้วยการเจิมที่มาจากองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงกระทำกิจรู้ไหมว่าเวลาเราใช้ของประทานเวลาเรารับใช้พระเจ้าเรากำลังปฏิบัติพระเยซู และพระเยซูกำลังอยู่กับท่านการทรงสถิตก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ในการเจิมอยู่ในฤทธิเดชของพระเจ้าสิ่งที่เรารับใช้หรือว่าสิ่งที่เรากำลังปลดปล่อยของประทานนั้นนั่นคือเวลาที่พิเศษนั่นคือเวลาที่พระเจ้าจะทรงกระทำกิจอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางเรา เพราะฉะนั้นพระเจ้าเตรียมทุกสิ่งให้กับเราแล้วเราต้องทราบความจริงแม้แต่โลกใบนี้พระเจ้าก็เตรียมก่อนที่พระเจ้าจะสร้างมนุษย์พระองค์ก็เตรียมวันที่1สร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้วันที่2วันที่3ฉันก็ไม่มีเวลาที่จะมาอธิบายให้ท่านไปอ่านปฐมกาลบทที่1ที่2นะสองบทนี้แหละเราก็จะทราบความจริงประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติหรือการทรงสร้างของพระเจ้าอย่างชัดเจนเอเมนเพราะฉะนั้นพระเจ้าเตรียมโลกใบนี้เพื่อเราไม่พอพระองค์เตรียมสิทธิอำนาจเหนือผีเหนือบาปเหนือมารและพระองค์เตรียมสิทธิอำนาจในการเจิมในเรื่องของประทานในฝ่ายวิญญาณเมื่อเรารักพระเจ้าเมื่อเราเข้มข้นไปกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระองค์จะทรงเจิมและใช้เราในขณะที่เราอยู่ในโลกใบนี้มีหลายของประทานถ้าเราสนใจแต่เราไปอ่านในหนังสือ1โครินธ์บทที่12นั่นก็คือของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเรารับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณเราก็สามารถที่จะใช้ของประทานนั้นเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าได้ เอเมน และไม่เพียงเท่านั้นนะคะโลกทั้งโลกใบนี้พระองค์ก็เตรียมพร้อมและมนุษย์ล้มลงพระองค์ก็เตรียมไถ่บาปพระองค์ก็เตรียมให้เราที่จะปกครองผีไม่ใช่ผีปกครองเราเราก็มีสิทธิอำนาจมันเป็นการจัดเตรียมของพระเจ้าพระเจ้าให้เราพระเจ้าเตรียมทุกสิ่งให้กับเราพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่เราร่วมงานกับพระเจ้าเพียงแต่เรามารับเอาแล้วก็ใช้เพื่อพระเจ้าแล้วก็ปฏิบัติพระเจ้าและในสวรรคสถานพระเจ้าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพระเจ้าก็ยังเตรียมสวรรค์ไว้ให้กับเราเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์พระเจ้าไม่ได้เตรียมนรกเพื่อเราแต่พระองค์เตรียมสวรรค์เพื่อเรา เพราะฉะนั้นขอให้เรารักพระเยซูขอให้เราจริงใจต่อพระองค์ขอให้เราที่จะเชื่อและวางใจในพระเจ้าเข้มข้นไปกับพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็เชื่อเรื่องการรับใช้ที่มีการเจิมทำให้มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจมากขึ้นถ้าเรามีความเข้าใจความเข้าใจเป็นเรื่องฤทธิ์เดชและเมื่อเรารับใช้พระเจ้าด้วยความเต็มอกเต็มใจและรู้บทบาทหน้าที่และรับใช้พระเจ้าด้วยความรักก็ทำให้มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจมากขึ้นเอเมนหลายครั้งเรารู้แต่เราไม่ใช้เพราะเราไม่กล้าไม่มีความมั่นใจเรากลัวฉันเห็นเวลาผีมันทำงานนะคะมันก็ใช้คนมากมายให้ไปทำบาปให้ไปทำชั่วให้เป็นนักเลงหัวไม้บางทีก็กล้าบ้าบิ่นตามอุดมการณ์ไม่ได้สนใจอนาคตไปดูเด็กทุกวันนี้ทำไมเขากล้า เขาไม่เห็นกลัวตาย เขากล้าที่จะไปลุยไปม็อบไปต่อสู้กับผู้มีอำนาจแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะได้รับคำตอบด้วยซ้ำไปแต่สำหรับเราที่เรารู้จักกับพระเจ้าทำไมเราจะไม่กล้าเชื่อพระเจ้าทำไมเราจะไม่กล้ารับใช้ทำไมเราจะไม่กล้าเพื่อพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นจอมเจ้านายเป็นผู้มากระทำให้สำเร็จทำทุกสิ่งเตรียมพระพรเตรียมฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจเตรียมสิ่งสารพัดให้กับเราทำไมเราไม่กล้าล่ะคะ เราต้องกล้าเราต้องเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาขอให้เรามีใจเชื่อฟังแล้วก็ดำเนินชีวิตตามหลักการของพระเจ้าเราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ตามพระคำของพระเจ้าที่เราอ่านนะคะพระองค์ได้ประทานทุกสิ่งให้กับเราแล้วเตรียมโลกเตรียมของประทาน เตรียมชีวิตนิรันดร์เตรียมฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจขอให้เราใส่ใจสนใจของประทานสนใจพระวจนะสนใจน้ำพระทัยของพระเจ้าขอให้เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังดูเราอยู่พระเจ้ากำลังมองชีวิตของเราอยู่พระเจ้าได้สำแดงนิมิตให้ฉันเห็นเมื่อมองไปท้องฟ้าเห็นดวงตาของพระเจ้าที่พระเจ้าเปิดเผยนะฮะสวรรค์มีตาฉันเข้าใจทันทีนะพระเจ้าให้นิมิตแล้วก็ปรุงสำแดงเมื่อเราทำอะไรพระเจ้าเห็นพระเจ้าดูเราอยู่สวยงามมากก็ตื่นเต้นในสิ่งที่พระเจ้าให้เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูสถานการณ์ต่างๆขอให้เรารู้ว่าพระเจ้ารู้พระเจ้าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างและพระองค์ก็กำลังนั่งดูว่าเราจะตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไหมพระเจ้ามองดูชีวิตของเราและพระองค์ก็ไม่ได้คิดเหมือนเราให้เราคิดเหมือนพระเจ้าให้เรารู้ว่าพระเจ้ารักเราให้เรารู้ว่าพระเจ้าจะเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราคิดให้สอดคล้องกับพระวจนะว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานทุกสิ่งให้กับเราคิดแบบไหนได้แบบนั้นมองด้วยสายตาของพระเจ้าสิคะคิดตามพระวจนะพูดตามพระวจนะเชื่อตามพระวจนะมรดกของเราก็คือพระวจนะเพราะฉะนั้นเราจึงอธิษฐานโดยที่เรามีความมั่นใจว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมให้กับเราพระองค์เตรียมไว้สำหรับเราและเราก็แค่ไปรับเอาด้วยความเชื่อเราอธิษฐานนะคะด้วยความเชื่อและพระเจ้าบอกว่าถ้าเชื่อนะหรือพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งขอให้เราไม่ใช่อธิษฐานขอไปทีแต่อธิษฐานแล้วเราก็รับเอาด้วยความเชื่อพระเจ้ามีอยู่แล้วพระเจ้าจะเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างสำหรับลูกพ่อแม่ที่รักลูกก็ยังรู้จักเตรียมสิ่งที่ดีให้กับลูกยิ่งกว่านั้นพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้ามีมากกว่าพ่อแม่ที่เรามีและพระองค์ก็เตรียมสิ่งที่ดีที่สุด เหมาะกับเราที่สุดพระองค์มีเหลือเฟือพระองค์มีทุกสิ่งเพื่อลูกของพระองค์เพราะฉะนั้นบางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ฉันคุยกับพี่น้องบางคนนะคะเมื่อวานเขาก็บอกว่าเขาวิ่งหาเรื่องนั้นเรื่องนี้วิ่ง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  แต่สุดท้ายเวลาจะได้ไม่ได้เพราะว่าเขาไปวิ่งหาแต่พระเจ้าเซอร์ไพรส์เวลาเขามานั่งสงบ <laughs> วิ่งหาเกือบตายแต่พอเขาสงบใจกับพระเจ้าคิดถึงพระเจ้าคำตอบมาทันทีเราจะวิ่งไปถึงไหนไม่รู้หรือว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมไม่รู้หรือว่าพระเจ้าน่ะเตรียมทุกสิ่งไว้สำหรับเราวันนี้เราต้องทำสิ่งหนึ่งก็คือเราควรจะทำหน้าที่เพื่อพระองค์นั่นคือทำหน้าที่แทนพระองค์เราเป็นทูตของพระเจ้าอธิษฐานเพื่อคนอื่นนั่นคือการที่การกระทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นพระองค์ได้ทรงประทานชีวิตของพระองค์ให้แก่เราพระองค์ประทานพระนามของพระองค์ให้แก่เราพระองค์ประทานความมั่งคั่งของพระองค์ให้แก่เราพระองค์ประทานที่นั่งร่วมกับพระองค์ให้แก่เราในสวรรค์นะคะเราไปสวรรค์เองไม่ได้แต่พระเจ้าพระเยซูได้เตรียมพูดในที่นี้ไม่ได้บอกว่าเราจะมานั่งรอพระเจ้างอมืองอไม้นะคะเราทำอะไรได้เราก็ทำตามบทบาทหน้าที่เราก็สนใจใส่ใจพระราชกิจของพระเจ้าพระเจ้ากำลังเตือนเราว่าการที่เราดำเนินชีวิตด้วยความกลัวเราก็ทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วคิดว่าพระเจ้าไม่ห่วงไม่รักเราเราวางใจพระเจ้าในเรื่องนี้เราก็เลยไม่ได้ใส่ใจสนใจงานพระเจ้าเราก็สนใจแต่เรื่องงานของตัวเองหรือสนใจแต่เรื่องของตัวเองเราก็ไม่มีเวลาในการรับใช้เราไม่ได้คิดถึงงานของพระเจ้าเราก็วิ่งแต่เรื่องงานของเราจนเราไม่มีเวลาให้กับพระเจ้า และโลกใบนี้ก็ไม่ได้สอนเราให้เชื่อฟังพระเจ้าด้วยสิสอนให้เราเนี่ยกบฏต่อพระเจ้าด้วยซ้ำ ไม่เคยสอนเราให้มานมัสการไปรับใช้พระเจ้าโลกใบนี้ภูเขาต่างๆขัดขวางการงานของพระเจ้าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเราจึงอธิษฐานขอพระเจ้าทำงานอยู่เบื้องหลังภูเขาทั้งเจ็ดที่จะปลดปล่อยคนมากมายเราต้องทำหน้าที่เหมือนโมเสสที่จะไปปลดปล่อยชนชาติของพระเจ้าที่จะไปปลดปล่อยผู้คนที่นั่งอยู่ในความมืด ที่นั่งอยู่ในความบาปที่เขาไม่รู้อิโนอิเหน่แต่มารซาตานก็ครอบงำและควบคุมทุกภูเขานั่นแหละแต่มันครอบงำเราไม่ได้เพราะเรามีพระเยซูคริสต์นะคะ เรามีอำนาจเหนือมารเพราะฉะนั้นขอให้เราไปเป็นทูตของพระเจ้าเหมือนโมเสสอย่ามัวแต่คิดเรื่องของตัวเองเท่านั้นเราจะทั้งคิดเรื่องของตัวเองด้วยแล้วก็ทั้งเราได้มีโอกาสปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยอย่าไปนั่งมองแต่ข่าวร้ายเราเป็นผู้นำข่าวดี เราจะประกาศข่าวดีเราจะเป็นทูตของพระเจ้าเราจะอธิษฐานเผื่อผู้คนเราทำอะไรไม่ได้แต่อย่างหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเรามีปากที่จะพูดอธิษฐานร้องทุกข์ร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตานะคะเรื่องนั้นเรื่องนี้เหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายคนก็รุนแรงคนลักฆ่าทำลายมีวิญญาณแห่งความตายอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชนมีผีปกครองควบคุมคนอยู่วันนี้คำอธิษฐานของคริสเตียนมีฤทธิ์อำนาจที่จะปลดปล่อยผู้คนมากมายเราต้องเชื่อเรื่องการอธิษฐานเราต้องเชื่อเรื่องการประกาศเรื่องการเป็นทูตของพระเจ้าเรื่องการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าอย่ามัวแต่นั่งฟังข่าวร้ายแล้วก็ตกใจ และมันจะมาหาเราด้วยเราต้องลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจ อย่าปล่อยให้มารซาตานทำงานลอยนวลอย่าให้มารลอยนวลไปรังแกบ้านนั้นไปรังแกคนนี้เราก็ได้ยินข่าวร้ายว่าคนนั้นเจออุบัติเหตุวิญญาณลักฆ่าทำลายก็ได้ยินว่าคนฆ่ากันตายคนติดยาติดการพนันติดนะสิ่งเสพติดนะเราต้องลุกขึ้นอธิษฐานเพราะว่ามนุษย์เปลี่ยนกันไม่ได้แต่ถ้าเราอธิษฐานพระเจ้าจะทำงาน นะคะเราต้องเข้าใจในหลักการนี้ไม่ได้ว่าอธิษฐานขอไปทีนะถ้าอธิษฐานขอไปทีเนี่ยอธิษฐานมากเท่าไหร่ก็ไม่มีคำตอบหรอกแต่ต้องอธิษฐานด้วยความเชื่อด้วยแรงศรัทธาด้วยใจเชื่อด้วยใจรักผู้คนและพระเจ้าจะเปลี่ยนเมืองของเราและพระเจ้าจะปลดปล่อยคนที่จะรับความรอดเพราะฉะนั้นเมื่อสถานการณ์ที่เลวร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้านในชุมชนในครอบครัวของเราหรือในเมืองของเรามารกำลังทำงาน โดยเฉพาะวิญญาณแห่งความตาย มันกำลังทำงานในเมืองในหมู่บ้านของเราคริสเตียนจะมานั่งรอให้มารซาตานทำงานให้เสร็จเดี๋ยวเราจะเสร็จนะคะเราต้องขับเราต้องลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจเราต้องช่วยกันในการที่จะอธิษฐานเผื่อชาวบ้านชาวเมืองพระเจ้าไม่ได้ปล่อยเรื่องนั้นให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเท่านั้นแต่พระเจ้ามอบเรื่องนี้ให้กับคริสตจักรที่จะอธิษฐานเผื่อชุมชนเด็กทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างเขาเชื่อฟังไหม มันเกี่ยวข้องกับกระบวนการการเปลี่ยนแปลง โลกใบนี้ด้วยคำอธิษฐานหัวเข่าของเราที่คุกลงไปเนี่ยอธิษฐานกับพระเจ้าเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ จึงข้ามวอดจึงวิงวอนจึงอธิษฐานการอธิษฐานไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าง่ายก็ลองมาอธิษฐานดูก็ได้ เดี๋ยวก็ง่วงเดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เราต้องปั้มสู้ต่อสู้เหมือนกันนะคะไปทำงานกลางแดดยังสบายกว่าไปทำงานสิ่งนั้นสิ่งนี้ยังรู้สึกว่ามันได้รสชาติกว่าแต่นั่งอธิษฐานเนี่ยมันต่อสู้ฮาเลลูยาทั้งการประกาศข่าวประเสริฐเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราทำหน้าที่เราทำอะไรได้อยู่แล้วก็ทำไปต่อมันมีหลายอย่างไม่ใช่เพียงแต่เรื่องอธิษฐานเท่านั้นการอธิษฐานมันก็จะปกคลุมการรับใช้ทุกอย่าง การทำงานของเราด้วย พระองค์จะประทานพระนามของพระองค์ให้แก่เราพระองค์จะประทานฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจให้กับผู้ที่ลุกขึ้นทำงานของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าพระองค์จะประทานสิทธิอำนาจในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกนี้ก็ดีพระองค์มอบให้กับคริสตจักรหรือให้กับผู้เชื่อ ในมัทธิวบทที่28ข้อ18และในมัทธิวบทที่18ข้อ18ก็บอกว่าถ้าเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเราไม่อนุญาตให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นในครอบครัวของเราในหมู่บ้านของเราชุมชนของเราพระเจ้าก็ยังจะฟังเราเลยอย่าเบื่อหน่ายในการอธิษฐานเพราะเรากำลังใช้ฤทธิ์เดชเพราะเรากำลังใช้สิทธิอำนาจเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการที่จะให้เราพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าจึงให้เรามีเรื่องการอธิษฐานในพระคำของพระเจ้าก็บอกเรานะคะว่าจงอธิษฐาน มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญมันจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ว่าเราเชื่อแล้วก็นิ่งเฉยๆแต่เราจะต้องลุกขึ้นใช้สิทธิอำนาจใช้ความเชื่อใช้ปากของเราขับผีใช้ปากของเราในการประกาศเราก็ใช้ทุกส่วนในร่างกายของเราที่จะเป็นทูตของพระเจ้าจงเข้าสู่ตำแหน่งในการปกครองที่มีพระคริสต์นั่งอยู่ตรงนั้นพระองค์ให้ฤทธิ์เดชกับเราอย่ากลัวเมื่อพระเจ้าให้ฉันรู้ว่าฉันมีของประทานอะไรฉันก็แค่เชื่อฟังแล้วก็ใช้คนไม่เข้าใจอาจจะไม่ใช้ <laughs> ก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำอะไรกัน มีแบบนี้ด้วยหรือก็ไปค้นดูในพระคัมภีร์นะคะถ้าพระคำของพระเจ้าบอกแล้วก็เมื่อเราใช้แล้วเราก็มีสันติสุขแล้วเราก็เห็นผล มันก็ขึ้นอยู่กับคนที่มารับด้วย หลายคนมาเชื่อพระเยซูเขาได้รับการอัศจรรย์ผ่านของประทานมากมายของประทานผู้ประกาศของประทานอาจารย์ของประทานศิษยาภิบาลของประทานนักทูตผู้เผยเยอะแยะหรือของประทานในการปฏิบัติถ้าในพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้มีแน่ๆขอให้เราค้นให้เจอของประทานนี้เราก็จะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปเราจะรับพระพรเราต้องเข้ามารับด้วยความเชื่อไม่ใช่เข้ามายืนดูแล้วก็มาเขาเรียกว่าพิจารณาวิเคราะห์เรามัวแต่วิเคราะห์ยังไงเราก็ไม่เข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณหรอกถ้าพระเจ้าไม่ได้เปิดประเด็นถ้าพระเจ้าไม่ได้เปิดตาฝ่ายวิญญาณของเราถ้าเราไม่ได้มาด้วยความเชื่อ ถ้ามาวิเคราะห์ยังไงก็ไม่ได้ถ้ามาด้วยความเชื่อคุณจะเห็น นี่คือการที่เราเคลื่อนไปในฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้นเราต้องเห็นคุณค่าในพระเยซูคริสต์เราต้องเห็นพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของเราเป็นจอมเจ้านายเป็นผู้ครอบครองเป็นผู้ให้ชีวิตกับเราเป็นผู้กระทำทุกสิ่งเพื่อเราเป็นผู้ประทานสิ่งสารพัดเพื่อเราเราจึงจะเข้าใจในตำแหน่งของพระเจ้าและเราก็จะใช้ชีวิตเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราจะเคลื่อนไปกับวัตถุประสงค์ของพระเจ้าเราจะครอบครองร่วมกับพระเจ้านะคะพระเจ้ากำลังหาคนที่จะทำงานแทนพระองค์เพื่อพระองค์เป็นทูตของพระองค์และอธิษฐานเผื่อผู้คนมากมายในโลกใบนี้ถ้าเราได้อธิษฐานถ้าเราได้ประกาศถ้าเราได้ปฏิบัติรับใช้เรากำลังเป็นตัวแทนของพระเจ้านะคะพระองค์เป็นองค์จอมเจ้านายของเราพระองค์จะทรงชุบเลี้ยงในชีวิตของเราแน่นอนพระองค์เป็นผู้เลี้ยงนกน้อยใหญ่เลี้ยงธรรมชาติเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของโลกใบนี้ พระองค์ไม่ปล่อยออกซิเจนโลกนี้ก็ตายพระองค์จะทำลายโลกเมื่อไหร่ก็ได้เพราะพระองค์เป็นเจ้าของโลกเพราะฉะนั้นขอให้เรามีท่าทีที่เข้ามาหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้องด้วยใจถ่อมด้วยใจยอมจำนน เอเมนพระองค์ไม่ได้ต้องการให้เราอยู่ในสภาพแย่ๆแต่พระองค์ต้องการที่จะให้เราทราบความจริงว่าพระองค์ต้องการให้เราครอบครองร่วมกับพระเจ้าข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ทุกท่านที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะวันนี้เขาจะเป็นทูตของพระเจ้าเขาจะทำหน้าที่แทนพระเจ้าเขาจะลุกขึ้นในการที่จะอธิษฐานอวยพรอธิษฐานเผื่อผู้คนมากมายในโลกใบนี้ไม่เพียงแต่อธิษฐานเผื่อตัวตนของเราการงานของเราครอบครัวของเราเผ่าพันธุ์ของเราแต่เราจะอธิษฐานเผื่อผู้คนมากมายที่พระเจ้าได้ทรงใส่ภาระให้กับเรา เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์ พระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรท่านอัครทูต
ค่ะดาวีลูกเจ้าอวยพร
และพี่น้องที่รัก ขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองทุกคนค่ะ
ลูก อวยพร
ฮาลูฮาลู
ดีลูกเคยนะคะเด้อตามวิธีและกระทูขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงมาจากพระเจ้า อาเมน